สวัสดีค่ะพี่น้องยายสายกำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสเนาะ ไฟหน้าระเบียงบ้านเห็นบ่ มาเบิ่งพี่น้องจุดประสงค์อีหยัง พายุหิมะค่ะพี่น้องเห็นบ่ หิมะได้ขาวๆเนี่ยพี่น้องเห็นบ่มัน มันมันเริ่มตกอยู่หม่องต้นไม้ยายสายเนี่ย เห็นบ่ น้ำแข็งเป็นหิมะแล้วมันละลายเป็นน้ำพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย มาแล้วค่ะหิมะ มื้อแรกครั้งแรกของปีนะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเปียกเบิดแล้วยายสายจะแค่พาพวกเจ้ามาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยลมแฮงเป็นเบิดมื้ออยู่บุนี่ ต้องทำให้สายเปียก ออกจากระเบียงพี่น้อง เพิ่ง ทำความสะอาดตกแต่งบ้านพี่น้องเนาะเปิดไฟยามกลางคืนก็จะงาม ตกพี่น้องคลุมพื้นแล้วค่ะพี่น้องคลุมพื้นแล้วถ้าตกโดนๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคงจะขาวไปเบิดเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะหิมะของปีแรกมาค่ะด้วยลม ฝนแล้วก็มีพายุนะพี่น้องเนาะโอเคค่ะเอามาฝากกันกับบรรยากาศของเยอรมันมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่สาจะพาพวกเจ้าไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งที่จะเห็น ชัดๆเลยว่าลมมันแห้งส่ำใด โอเคนะขึ้นไปเบิ่งสวรรค์ เบิ่งเพดานบ้านยายสายไปก่อน ยายสายจะพาพวกเจ้าอู้ ยายสายถูบ้านนะพี่น้องเนาะ ลมแห้งพี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง หิมะ ตกลงมา พื้นเริ่มขาวแล้วค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ค่ะพี่น้อง จะหยุดจะมาอีกอยู่บ่นี่ก็มันก็มาเรื่อยๆนะพี่น้องนะ โอเคค่ะพี่น้องเพื่อเปิดการมองเห็นมาสวัสดีพวกเจ้า ก่อนหน้านี้ยายสายออกอยากจะมาทำคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งแต่ว่ายายสายยังตากผ้า <laughs> บ่แล้วตอนนี้หิมะเริ่มจะหยุดจักหน่อยแล้วนะพี่น้องบ่มีดอกกุหลาบนะพี่น้องบ่ ยังมีดอกกุหลาบมีที่ให้อาหารนกแขวนไว้เห็นบ่ ที่เป็นสีขาวๆนะ เห็นบ่ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศของเยอรมัน มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็จะมีเขาเจ้ามาวางอหย่างก็ที่ทำงานสำหรับ โซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นก็ค่อยมาเบิ่งกันว่าเขาจะเฮ็ดงานจั่งใดสามียายสายก็จะ อ่าคืนนี้ก็ขึ้นเครื่องจากสิงคโปร์แอร์ไลน์มา มาเยอรมันนะพี่น้องมาถึงประมาณหกโมงเช้ามื้ออื่นของ ของเยอรมันนะพี่น้องนะโอเคนะคะพี่น้องเอามาฝากค่ะ บรรยากาศหนาวค่ะแต่ว่าอากาศก็สดชื่นดีนะพี่น้อง ลมเย็นอะ ลมสดลมหายใจสดชื่นเพราะว่ามันเย็นมันสวยงามพี่น้อง โอเคค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงมีความสุขนะ รักษาสุขภาพค่ะทุกคน มาเบิ่งฝั่งทางนี้แป๊บนึง บะ อันนี้เป็นหิมะในเกาะในพี่น้องเนาะกำลังเป็นน้ำละลาย ยังบ่ แข็งตัวปานใด ยังบ่หนาวคักปานใดนะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ